ท่านผู้ฟังคะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับ หก จังหวัดภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน นำการฝึกอพยพหนีคลื่นยักษ์สึนามิ มารวมกับกิจกรรมการวิ่งเพื่อสุขภาพ โดยใช้เส้นทางการอพยพเป็นเส้นทางการวิ่ง เพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการอพยพ และการปฏิบัติตนเมื่อมีการแจ้งเตือนภัยแผ่นดินไหวในทะเล รายละเอียดติดตามจากรายงานค่ะ
มหันตภัยจากคลื่นยักษ์สึนามิที่ถล่มพื้นที่ หก จังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก่อให้เกิดความสูญเสียอย่างกว้างขวาง สิบแปด ปีที่ผ่านมารัฐบาลได้สร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการอพยพและการปฏิบัติตนเมื่อมีการแจ้งเตือนแผ่นดินไหวในทะเลและการเกิดคลื่นสึนามิเพื่อจะได้อพยพหนีภัยได้อย่างปลอดภัยและทันเวลามาอย่างต่อเนื่องนายเถลิงศักดิ์ภูวญาณพงศ์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังกล่าวว่าสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยร่วมกับ หก จังหวัดภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันได้แก่ภูเก็ต พังงา กระบี่ ระนอง ตรัง และสตูลกำหนดจัดกิจกรรมเดินวิ่งเรียนรู้เส้นทางอพยพเมื่อเกิดสึนามิ Walk and Run for Tsunami Learning สองพันยี่สิบสาม Evacuation Route ในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่ได้นำการฝึกการอพยพหนีคลื่นยักษ์สึนามิมารวมกับกิจกรรมการวิ่งเพื่อสุขภาพโดยใช้เส้นทางการอพยพเป็นเส้นทางการวิ่งและเส้นชัยคือจุดปลอดภัยที่ได้จัดเตรียมไว้สำหรับการอพยพหนีคลื่นสึนามิโดยเฉพาะ
ในทุกปีนะครับทุกวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม เราก็จะมีการฝึกซ้อมอพยพหลบภัยสึนามิพอมาปีนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนรูปแบบจากที่เราจะฝึกซ้อมในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยก็เลยจัดกิจกรรมการเดินวิ่งเพื่อเรียนรู้เส้นทางอพยพสร้างตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงใน หก จังหวัดฝั่งทะเลอันดามันนะครับ
กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่เสี่ยงภัยได้เรียนรู้เส้นทางการอพยพจดจำเส้นทางการหนีภัยและทดสอบการรับรู้ป้ายสัญลักษณ์ที่อยู่ในเส้นทางนอกจากนี้ยังเป็นการฝึกซ้อมการอพยพหนีภัยของประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่สร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการอพยพและการปฏิบัติตนเมื่อมีการแจ้งเตือนแผ่นดินไหวในทะเลและการเกิดคลื่นสึนามิเพื่อจะได้อพยพหนีภัยได้อย่างปลอดภัยและทันเวลา
ในการจัดเราจัดสองวันนะครับวันที่สิบห้ากับวันที่สิบหกวันที่สิบห้านี้เราจะจัดสี่จังหวัดนะครับก็มีตั้งแต่ระนองภูเก็ตพังงาตรังครับและวันที่สิบหกก็มีสตูลกับกระบี่
ทั้งนี้จังหวัดตรังได้กำหนดเส้นทางวิ่งจากหาดปากเมงถึงโรงเรียนหาดปากเมงตำบลไม้ฝาดอำเภอสิเกา ระยะทาง สอง กิโลเมตร ซึ่งกิจกรรมเดินวิ่งเรียนรู้เส้นทางอพยพเมื่อเกิดสึนามิ นับเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หก จังหวัดภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน และภาคีเครือข่ายด้านการจัดการสาธารณภัยภาคใต้ ในการสร้างสังคมที่ปลอดภัย นำไปสู่การส่งเสริมและสนับสนุนการบูรณาการ บริหารจัดการสาธารณภัยระหว่างหน่วยงาน ให้ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงให้ประชาชน นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ มีความมั่นใจในความพร้อม ด้านการบริหารจัดการของประเทศไทยเมื่อเกิดสาธารณภัยขึ้น ยยศพรนะคะไกลศรี สวทตรังรายงาน